สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูระดับของแม่น้ำชีนะคะ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชีค่ะ สะพานนี้จะข้ามระหว่างฝั่งยโสธรกับพนมไพรนะคะ ชื่อว่าสะพานแสนสุขค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ 7 โมงกว่าๆค่ะ วันนี้ครึ้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ลมเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูระดับน้ำนะคะของทั้งสองฟากฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ด้านข้างจะเป็นสถานีสูบน้ำนะคะของประปาจังหวัดยโสธรค่ะ นู่นเป็นถนนที่เรามานะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นน้ำที่ไหลไป ทางบุงน้อยบุงใหญ่นะคะ ไปทางเขื่อนยโสธรนะคะ แล้วก็จะออกไปทางมหาชนะชัยค้อวังนะคะ คำเขื่อนแก้วทางโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งพนมไพรค่ะ น้ำค่อนข้างที่จะ ไหลเชี่ยวพอสมควรนะคะ
ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปจากทางทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับในเช้าวันเสาร์ที่ 22 นะครับตุลาคม 2565 นะครับ ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับทางทีมงานก็บันทึกคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับให้เห็นถึง น้ำชีนะครับน้ำชีก็ไม่เยอะเท่าน้ำมูลนะครับปีนี้ ขอบคุณทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับที่ตื่นแต่เช้ามาบันทึกคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็เรียกว่าทำงานก็ผ่านมา3สายน้ำนะครับแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับสถานที่ทำงาน ของทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ